เริ่มต้นนะคะกันที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงของวงการบันเทิงกับสาวตั๊กบงกชและเจ้าสัวบุญชัยที่ด้วยความเห่อลูกอย่างหนัก ถึงขนาดยอมควักเงินทุ่มทุนกว่า สิบห้า ล้านบาท สร้างบ้านหรูย่านรามอินทราเพื่อรับขวัญลูกชายน้องข้าวหอม ที่เพิ่งเกิดมาลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา โดยให้สาวตั๊กย้ายเข้าบ้านทันทีหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลค่ะ มาต่อกันที่บ้านหรูนะคะของดาราสาวสุดเซ็กซี่อย่างสาวเมพิชชนาธิ์ที่ยอมลงทุนซื้อที่ดินพร้อมกับสร้างบ้านหลังใหม่ไปเกือบ สามสิบ ล้านบาท จนมีกระแสข่าวว่าไฮโซเด็กอย่างหนุ่มปาล์มหวานใจคนล่าสุดก็เป็นคนควักกระเป๋าออกทุนให้เอง งานนี้สาวเมย์จึงออกมาปกป้องศักดิ์ศรีพร้อมกับยืนยันว่าเงินทั้งหมดเป็นเงินที่เธอเก็บสะสมมาตลอดชีวิตค่ะสำหรับม่ายสาวพราวเสน่ห์อย่างสาวบุ๋มปนัดดาที่ล่าสุดก็ได้โพสต์ภาพบ้านหรูหลังใหม่ย่านเกษตรนวมินทร์มูลค่ากว่า ยี่สิบเก้า ล้านบาท ลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัวที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของสาวบุ๋มเอง พร้อมกับข้อความน่ารักน่ารักว่าบ้านจะใหญ่โตราคาแพงแค่ไหนมันก็ไม่สำคัญเท่ากับความรักของคนในบ้านหรอกค่ะ Home is not sweet home without love.